สวัสดีครับก็มาอยู่กับช่อง YouTube ต่อตะดั้มซิ่งนะครับ มาดูจอยักษ์ครับทำสีแล้วครับ มาดูครับ เสี่ยบอยอยากขับคันนี้ครับเสี่ยบอย เสี่ยบอย จะขับคันนี้ป่ะ ดูครับ อันนี้สีจริงแล้วป่ะ
จริง
อ๋อ
จริงแล้ว ไม่มีสีปลอมหรอกมีแต่สีจริงๆ
ไม่ดูแล้ว
เขาไม่มีสีปลอมหรอกมีแต่สีจริงๆ
นี่ครับช่างครับช่างเป็นคนทำครับ สวยงามมากครับ นะครับ เจ้ายักษ์ครับ ใหญ่จริงๆครับมาเจอของจริงครับ นะครับ สวยงามตามท้องเรื่องครับ อุ้ยใหญ่จริงๆเนาะมาเจอตัวจริงนี้
ใหญ่เนาะ
อู้ ไปวิ่งแถวจันทร์เหมือนช่างว่างั้นเลย
งานเราไม่ได้เราต้องยืนด้วย
นะครับ สวยไหมครับ ดูครับ สีครับ เขาเรียกสีอะไรครับท่านผู้ชมครับคอมเมนต์มาได้ครับ เริ่มทำสีแล้ว ยิงได้เนียนมากเลยครับ
หนู
มาดูช่างมาไม่ทันตอนช่างยิงนะครับ
ตันสอง
มาดูช่างยิงเลยต่อเลยครับ
งาน
นะครับ โอ้สวยงามมากครับ
นี่แจกของนะ ก็ขนาดยังไม่ได้ลงเลย
อ๋อยังเงาจังนะ
โอ้ แจ๋วเลยเหรอ
ทำได้สวยจริงครับช่างครับ
นี่ กี่รอบแล้วช่าง กี่รอบแล้วเนี่ย หลายรอบแล้ว ผมถามว่ากี่รอบแล้วเนี่ย
เพิ่งทำวันแรกนะครับเพิ่งทำวันนี้นะครับยิงสีหัวครับ
สามเหรอ เรื่องสีหลายรอบ
ดูครับ มันจะเงาเงาหน่อยนะครับยังไม่ได้ลงแลกเกอร์นะครับ สวยไหมครับ เจ้ายักษ์ครับ แต่เสี่ยบอยจะขับคันนี้นะครับเสี่ยบอยบอกจะเอาคันนี้ลากลูกครับ ดูครับ เจ้ายักษ์ครับสวยงามตามท้องเรื่องครับ ขับมาไกลครับเมื่อกี้ครับ ช่างทักไปบอกว่าทำสีแล้วครับ ก็ข้างหลังก็ ทำเหมือนกันนะครับช่างครับ นะครับ สวยงามครับสวยงาม มันจะดังทางลมหน่อยนะครับทางลมปั่นลมยิงเนี่ยนะครับ ยังไม่ได้ลงแลกเกอร์นะครับ ยังยิงหลายรอบแล้วครับนี่ครับ ช่างบอกครับ สวยครับ ดูต่อครับช่างกำลังยิงครับ สวยงามครับ ฝีมือมากครับช่างครับ สวยงามตามท้องเรื่องครับ ดูครับ โอ้ โดนแสงยิ่งจะสวยนะครับ ครับเงาออกแล้วครับ แสงมันสะท้อนครับ เห็นตัวจริงใหญ่มากครับเจ้ายักษ์ครับ ดูแต่สีรถพ่วงก็รู้ครับสวยงามมากครับ ผมจะขับเจ้าคนเงินมานะครับมากับเสี่ยบอยครับ เขากำลังทำทางขึ้นสระอยู่ครับ เขากำลังทำทางลงสระครับ ก็เลยมารีวิวรถให้ท่านผู้ชมดูนะครับเจ้ายักษ์ครับ เจ้ายักษ์ของพิวุฒครับ ไหนลูกมัน ลูกคันนี้เหรอ นี่เสี่ยบอยบอกว่าลูกคันนี้นะครับ พิวุฒมีลูกแล้วครับมีลูกเพิ่มอีกครับ ดูครับลูกของพิวุฒครับ หยอกๆกันเล่นนะครับ สวยครับสวยงามครับ ดูครับช่างครับ เน้นสีครับหลายรอบครับ เอาให้ตาแตกไปเลยช่าง สวยงามมากครับกระบอก6 ตันนะครับ ทำได้มาตรฐานมากครับบูชาใหญ่ครับ ทำสวยมากครับ เดี๋ยววันไหนผมว่างผมจะไปรีวิวอู่ชายใหญ่ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ แล้วก็มาอู่นี้ก่อนครับ
คนแอบถ่าย
<laughs> ช่างมาว่าแอบถ่ายครับ
มาแล้วเลขออก70อยู่อ่ะ ผมมาแล้วเลขออก70 ดีว่ะ โอเคนะ รู้แล้ว
ไปซื้อ71กับ10
ผมก็ซื้อ68 69มีเออออก70 ออก70
ดูครับเน้นหลายรอบมากครับ ช่างกี่รอบแล้วช่าง หลายรอบอยู่นะโอ้สี่รอบแล้วครับ เอาให้สวยไปเลยครับ พี่วุฒิจัดหนักจัดเต็มแน่ครับคันนี้ครับรอชมตอนต่อไปครับ ชอบแต่งรถมากครับพี่วุฒิครับ สไตล์แกชอบมากครับ เสียบอยอยากขับแล้วครับเสียบอย อันนี้ช่างก็บอกว่าทำแต่สีหัวก่อนนะครับเดี๋ยว ถ้าทำเสร็จตอนไหนเดี๋ยวผมมารีวิวให้ท่านผู้ชมดูอีกรอบนะครับถ้าทำเสร็จครับ
ไอ้คนไม่ก็ได้
ทำไมครับ
ไอ้สดโต ไปสิคนติดตามเลย
จะได้คนติดตามเยอะๆ
ดูกัน
แม่งแบตนี่ไหม มักตะแบตตัวเว้ย
นี่รถเซนนท์ได้รถนี้ได้แบตนี้ใส่เป๊ะเลย
แป๊ะเลยแล้วเสียนี่ ว้าวแบตยังแป๊ะเออ
มาตรฐานนะ
แบตมาจากนอกแล้วมั้งนี่พวกเนี่ย ใช่ไหม
ไอ้นี่เขาใส่บังโคลนเลดป่ะ
เส้นคนเลด
โอ้โหบังโคลนของ10 ล้อเลยมั้ง
ทำ10 ล้อแล้วเนาะใหญ่แล้วเนาะ
นั่นแหละ
เขาทำสีไหมดิช่ะ
ดูแหนบครับ
บางคนอ่ะ
แหนบใหญ่มากครับ
ทำสี
ไม่หักแน่นอนครับแบบนี้
ทำไปเราเอาไปทิ้งไว้ข้างบ้านนะ โอ้เสียดายของอยู่อันเก่าพี่อะไอ้แม่งคนไอ้น้องมะนาวทำสีเวียงคือยังสวยเอาไปวางไว้
ขายผมไป
คิดถึงนี้มากิน เป็นสีเทๆเลยเนี่ย
เอาสีได้เทป่ะ
สีเทๆ ช่างจะเทๆให้เนาะ
เงาตาเตะครับสีคันนั้นครับ ลูกรถพ่วงครับ ช่างยิงแค่นี้ป่ะวันนี้ ยิงแค่นี้ป่ะ
อันนี้จะเคลือบเงา
อ๋อ
จะเคลือบเงา
คอมเลเกอร์สามรอบ
มาดูโตครับกำลังเคลือบเงาครับ
บอยไม่ได้วิ่งดิน
วิ่งเหรอ
วิ่งอยู่ไหน
วิ่งอยู่ไหน
วิ่งติดงานตึกเลย
ติดงานตึกยากเลยบ้านโตเลย
ดูครับ
นู่นเลย จบแล้วบ่
มีลายไหมลุงอ่ะ
ฮะ
มีลายไหมครับเนี่ย
ตัดสินใจอยู่ ว่าจะแกะให้แกไหม
ทำไม ลายมันยากเหรอ
ฮะ
ลายยากเหรอ
มันยากเลยแกกลัวไม่มีเวลา
แล้วแกว่าไง
ต้องทำลายแล้วทำสีสดเลย อู้ นี่เกอร์เป็นเงามาก รอบเดียวนะครับเนี่ยครับ
ไม่คิดว่าแกว่าจะแปะเลยแก
ดูครับ ลิงเกอร์ไปโคตรเงาเลยครับ ดูกันยาวๆครับคลิปนี้ครับ ไม่ได้ตัดต่อนะครับ คลิปผมไม่มีตัดต่อครับใส่ตรงๆเลยครับ มาดูช่างยิงเอาเองนะครับ สวยไม่สวยดูกันเองครับ ติชมกันได้ครับ รอบขนาดรอบเดียวนะครับนี่ครับ เงาขนาดนี้ครับ
303 เอาทะเบียนรถผมเนี่ย
ดูครับ เงามากครับ ไม่เงาดูเอาเองครับ รอบเดียวนะครับ น้องนนท์ขอรถน้องนนท์ชิดซ้ายแล้วครับถ้าเจ้ายักษ์แต่งเสร็จก็ น้องม้าขาวชิดซ้ายนะครับ ช่างกำลังพ่นอยู่ครับ เหลือกระบะครับกระบะว่าเคยดูก่อนว่าจะแกะลายหรืออะไรครับรอชมตอนต่อไปครับ มีคลิปให้ท่านผู้ชมชมแน่ครับ ขนาดรอบเดียวนะครับ เงาขนาดนี้ครับ ดูครับ เงาจนเห็นผมเลยนะครับ ดูครับ เงาไม่เงาดูเอาเองครับ สวยครับ ผมว่าสวยครับ ผ่านครับ คลิปนี้ดูกันยาวๆครับ อย่าเบื่อกันนะครับ อยากให้ท่านผู้ชมดูตอนช่างลงมือทำเลยนะครับ ดูครับ สวยครับ สวยงามครับ ผมไม่รู้จะพูดอะไรครับ ดูเอาเองครับ ดูครับ ลงเล็กข้างในครับ โอ้ เหม็นสีมากครับ อยากได้คลิปต้องทนครับ ดูครับ เงาตาแตกเลยครับ เขาเรียกสีอะไรครับ นี่น่าจะสีน้ำเงินแก้วนะครับ หรือสีม่วงครับ ดูเอาเองครับ ทั้งใหญ่ทั้งยาวครับคันนี้ครับ โอ้มาดูฝั่งนี้เงาเงามากครับ ดูครับ โอ้สวยมากครับ เงามากเลยครับฝั่งนี้ครับ ดูครับ โอ้
ผมมีต้นปี5
สวยงามมากครับ เงาจริงๆครับ
ผมว่าผมมองให้
รอบที่สองครับรอบที่สองครับ รอบที่สองผ่านไปครับมาดูครับว่าเงาแค่ไหนครับ คลิปนี้อยู่กับผมยาวๆเลยครับคลิปนี้
เราไปห้างรถหมานี่แหละ
โอ้ เงามากครับ
ทางเหยียบเนี้ย ด้านไม่เหยียบที่เหยียบทางด้านเขาบอกเหยียบที่เหยียบเนาะ
ดูครับ
ยกมันหัวมา ยกมันเหยียบ ผมก็เลยเมีย ก็เลยมาก็เลยเอาที่อยู่ตรงนี้ ก็เลยเอาที่เรา ยกเลิก ที่เขาว่าจะไปยกเลิก
อืม
เขา เรียกว่าอะไรเขา
ช่างครับฝีมือครับ ยังหนุ่มอยู่เลยนะครับ ช่างครับฝีมือครับ อืม อืม เงามากครับ เงามากเลยครับ อืม มาดูต่อครับ ทำต่อครับ สวยไม่สวยครับดูครับ ดูครับ เงาตาแตกแล้วครับทีนี้ครับ ดูครับ สวยงามมากครับ ครับคลิปนี้ก็มาอยู่กับช่อง YouTube ต่อตะดั้มซิ่งนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเรื่องนี้นะครับ สวัสดีครับ